เนี่ยลาก้า
โชว์ เอากูเอากากูลาก้า
แม่งโหดแม่งออกมาแม่งใส่ผ้าทอง
โอ้โหแกน
แอบอ้วกแอบอ้วก
เฮ้ยถ่ายกูดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮ่า
โอ้โห
โอ้ยเยโด
เจ๊แม่ปูพรมเลยอ่ะ
ราชาเด็กสกอยราชาเด็กสกอย
ไอ้ถ่ายเยี่ยถ่ายกูเนี่ย เอ็ดดูดิ
โอ้ย ตัดชักว่าวใส่แม่งทีวีเลย
โหแซมรู้กลับบ้าน
แม่ดูผมแดงเนี่ยมันเอกแล้วสัตว์ผมเขียวมากดี
โคตรฮิปฮอปเป็นราชาฮิปฮอป
เอ็ดแล้ว
ไม่ใช่
ตอนไหนที่ไหนอ่ะ
จอห์นนี่โต้
จอห์นนี่โต้
อุ้ยจะปี้หมา
โอ้ดูแม่งใส่เลดดิเหี้ยทองอย่างใหญ่อ่ะ
โอ้ย แม่กล้าหมาแต่ผู้หญิงแม่งแก่รุ่นพ่อเราเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ด้วยเฮีย
มึงอย่าพลาดไม่ค่อยกล้าโอ้โห โอ้ โห โอ้ เฮ้ยเรื่องนี้ดูดิดูแล โอ้ยโอ้ยเยโดเยโด เฮ้ยเนี่ยเหนื่อยมากแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผีเปิดแล้วนะไอ้ผี
มันมาแล้ว
แค่นี้
เอ็มาแล้ว
เฮ้ยอยู่ปากของมึงอยู่วะ สัส เงียบๆเว้ย
ใครวะเอ็ดเหรอ
หงอไม่เคยดูไอ้สัส